ผมจะขอเรียนเชิญครับ หัวเรือหลักเสาหลักลาบก้อย
เอ้ย
กับเสาหลักข้าวคั่ว
เอ้ย
ขอเรียนเชิญครับ พี่เป็นหนึ่งและพี่แบงค์ครับผมเข้ามาพูดคุยกับพวกเรา
ว่าวได้ไหมว่าวเราเฮ้ยเราอะไร
ว่าเราได้ได้ได้
เอ้ยมาประกาศ
เราเลย
สวัสดีครับ
กล้องความแบบ
แต่ผมผมอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะ
ภูมิภาคท้องถิ่นอีกแล้ว
จริงๆมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจตั้งแต่พวกพี่เขาสองคนยังไม่เข้ามาแต่ว่า
ครับ
ผมว่าพี่สองคนเนี้ยเขาตอบได้แน่นอน
ว่า
ร้านลาบในดวงใจของพี่ทั้งสองคนครับ แนะนำให้
เอาในกรุง
เอฟซีช่องเราหน่อย
ที่แบบว้าวนะ
ครับผม
ซ้ำบ่อยสุด
แล้วแบบมีความแบบอีสานบ้านเฮานะ
อืม
ผมผมให้ลาบอยู่เจริญ
อืม
ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
อ่า
อ่า
ก็ถ้าที่ขอนแก่นผมผมแนะนำร้านลาบซอยสาธารณสุขลาบป้าแอ๋วทำอร่อยมากต้องต้องไป
เออ
ครับผม
ลอง
ผมเพิ่งไปลองอ่านในกรุงเทพเนาะผมอยู่แถวลาดพร้าว ชื่อร้านป้าเจ็ดเอ็ดอ่า
อ่
เฮ้ย
เข้าซอยเจ็ดเอ็ดไปปุ๊บ
า
ปึ๊บ
ชนสามแยกจะอยู่ขวามือ
เฮ้ยเจอเลย
ครับ
เจอเลย
เจอร้านลาบ
เจอร้านลาบเลยอะ
ตำรวจตำรวจตั้งด่าน
เออ
อะไร
สารคามเนี่ยจะมีร้านขอบด้งเป็นในเมืองเป็นริม
ครับ อืม
อืม
คลองอะไรเงี้ยลาบปัวลาบปัวนี่คูบอลอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ครับ โอเคครับ
แบบสไตล์น่าน
ปลาเกียวตำระเบิดครับมีคนแนะนำมา
ปลาเกียวตำระเบิด
อยู่แถวนาคนิวาส
แถวนั้นก็จะมีอะไรอีกวะลาบซัดดำอันนี้ก็ยังไม่เคยลอง
เดี๋ยวไปลอง
โอ้โห ชื่อร้าน
โอ้โห
คนที่ดูอยู่ถ้ามีร้านลาบไหนอร่อยก็
แนะนำมาได้
แนะนำได้
เข้ามาแชร์กัน
ใช่
ใช่เพราะว่าเรา
ได้
อืม
ก็อยากสำรวจ
บาง หรือแอบไปกินที่ไหนมา
ที่ไหนมา
อ่า
เออแล้วอยากให้เราแบบไปลองอะไรอย่างนี้ก็เข้ามาบอกได้
อืม อืมอืม อันนี้นะตอนที่จะเข้ามานะต้องสัมภาษณ์ว่าคุณกินลาบไหมถ้า
อ่า
เออ
คุณกินลาบไม่ได้
ไม่รับ
หักคอไม่รับเลย
แพ้ข้าวคั่วหรือเปล่า
ไม่อันนี้ซึ่งอันนี้ถามจริงนะ
เออ
พี่แบงค์ถามจริงนะครับ ในในที่ในที่สัมภาษณ์นะครับกินว่าชอบกินลาบไหมนะครับ
กินลาบไหม เออ ไม่กินครับพี่ออกไปนี่
เฮ้ยโอ้โห
เข้าไม่ได้
เกินไป
รุ่นใหญ่จาน เออ
ผมก็คิดอยู่นะว่าเราควรแบบมากินลาบด้วยกันกับ
เออ ใช่ไหม อาจจะเกิดอาจจะ
อ่า
Membership
เกิด
อาจจะเกิด
อ่าใช่
อาจจะเกิดอาจจะเกิด
ก็ได้
ใบไว้ก่อนพี่ยิ่งอยาก
จะเกิด
ครับผม
กินลาบอยู่เหมือนกัน
ครับผม
อืม